สวัสดีค่ะ ณ เวลานี้เราก็อยู่กับช่อง Bestie Girl Channel และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Siren Head Scary Adventure ทรี ดี ไปเริ่มกันเลยค่ะ อุ๊ยมันวิ่งหนีเราด้วย Oh my god <laughs> โอเค เหมือนว่าเข้าใจนะ ไม่เข้าใจหรอก กดโอเคไปงั้นแหละ ตอนนี้นะคะ ก็มีลูกศรบอกให้เราวิ่งเลยดีกว่า วิ่งสิวิ่ง เออ มีลูกศรนะคะ ชี้ให้เราเดินไปทางนั้นนะคะ เราก็จะวิ่งไปไม่เดินหรอก เพราะตอนนี้เราไม่มีอาวุธป้องกันตัวเลยนะคะ ถ้าเกิดมันโผล่มาเนี่ย เราเสร็จมันแน่ๆ โอเค ถึงแล้วนะคะ ขึ้นไปด้านบนกันค่ะ มืดมากเลย เปิดไฟฉายดิ อืม เฮ้ย เสียง มันอยู่แถวนี้เหรอ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่นะคะ เห็นหน้าเมื่อกี้ ว้าว แลบลิ้นออกมาด้วย มันมาถึงเราไหม มองไม่เห็นเราหรอก มันเดินเลยไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน เพราะว่าเขาบอกให้ขึ้นนะคะ เราก็ต้องขึ้นค่ะ โอ้ บันไดมึนหัวมากนะคะ คนดูมึนหัวแล้วนะคะ แต่คนเล่นมึนหัวกว่าอีกค่ะ ถึงสักที Pick up the shotgun นะคะ เราต้องไปหยิบปืนค่ะ นี่ไงเจอแล้ว เอ้ย หยิบสิ หยิบสิ หยิบ อ่า ได้แล้ว มีทั้งหมดห้านัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีหวังอยู่ เอ้า ลงไปสิ เออ ต่อไปต้องไปที่ไหนต่อเนี่ย อุ๊ย มืดเลยอะ พอปิดไฟฉายแล้วมืดเลย อ๋อ มีลูกศรชี้นะคะ เราต้องมุ่งหน้าไปตรงนู้นอีกแล้วนะคะ ไปค่ะ มุ่งหน้าไป น่ากลัวมากอะ มันมืด จะเจอไหมเนี่ย เจอก็ยิงมันเลยใช่ไหม แต่มันดูเล็งยากเหมือนกันนะ ไปแล่นค่ะ แล่น อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ตรงนู้น เห็นไหม เห็นไหม เดิน มันอยู่ตรงนู้น เราค่อยๆเดินไปกันดีกว่า เราให้มันไปก่อน ต้องเก็บลูกกระสุนไว้ปะทะมันทีหลังดีกว่า เอ้า ไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่นู่น อยู่นู่น อ้าย มันเห็นเราไหม มันไปแล้วนะคะ รีบขึ้นบ้านกันดีกว่า โอเคมาแล้วนะคะ เปิดสวิตช์เหรอ โอเค อะไรนะ หากุญแจนะคะก็หากุญแจมาเปิดอีกแล้วนะคะ แล้วให้มาทำไมเนี่ย ทำไมไม่ไปหากุญแจตั้งแต่แรกเล่า ตรงนั้นงั้นเหรอ เมื่อกี้มันเพิ่งจะเดินแถวๆนั้นไปไม่ใช่เหรอ ไหนลองดูไฟฉายซิ ส่องความสว่างของอนาคตสักหน่อย ได้อยู่แหละ มันไม่อยู่ ทางที่ดีเราต้องพกปืนไว้ดีกว่านะคะ ป้องกันตัวยามฉุกเฉิน ไปค่ะวิ่ง มันไปไหนอ่ะ หามันไม่เจอ แต่ยังไม่มีเสียงนะคะ คาดว่าน่าจะยังไม่ได้อยู่ อ้อ อยู่ตรงนั้นยังไงล่ะ เรายิงได้ไหม ยิงจากตรงนี้ไปเลยได้ไหม เดี๋ยวแอบแอบมันก่อน มันน่าจะมองไม่เห็นเรานะคะ เพราะว่าตัวมันสูง มองไม่เห็นหรอก แล้วเราต้องไป เราต้องไปที่รถยนต์นะคะ ตกใจหมดเลย กำลังจะเก็บกุญแจ มาเงียบๆไม่ต้องมีเสียงเลยนะแก จบชีวิตเลย เริ่มใหม่นะคะ เฮ้ย นางตัวดี ฉันต้องเริ่มใหม่เลยเนี่ย เมื่อกี้ เสียดายพลาดนิดเดียวเอง โดดลงไปเลยได้ไหม ขี้เกียจลงบันได เราจะตุยไหม ไม่รู้แหละ อยู่บนนี้ไปก่อนดีกว่า เผื่อเจ้าเป็ดหัวลำโพงโผล่มานะคะ อุ๊ย จะล่วง <laughs> เราจะได้หลบได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่สูงเนี่ยมันมาไม่ได้นะคะ น่าจะไม่มีแล้วมั้ง อ่า โอเค เตรียมวิ่งแล้วนะ ไปเลย อยู่แถวนี้หรือเปล่า น่ากลัวมาก โห ตรงหน้าบ้านนี่ฮาเลยนะ หมดกัน ชึบ เนี่ย ทำไมต้องให้มาตรงเนี้ย ฉันรู้แล้วว่ามันต้องเก็บกุญแจ ไปเอากุญแจที่รถยนต์นะคะ ไปซากรถยนต์ ไม่กล้าไปเอาเลย เมื่อกี้มันวิ่งอยู่แถวๆรถยนต์นะคะ ไม่หรอก แป๊บเดียว ฮึบไว้ ถ้าเจอมันเราก็ยิง แต่ว่าปืนแอบเล็งยากนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยต้องให้จุดสีขาวๆมันไปตรง ทำให้มันเล็งยากอะ โอ้ย เก็บยากจัง เก็บเลย วิ่งค่ะ วิ่งกลับไปที่เดิม อย่ามานะ กำลังไปได้สวย อย่าพึ่งนะ มาแล้ว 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 ขึ้นบ้านค่ะ ได้แล้วนะคะ เปิดเลย อ้าว มันเป็นที่เราหรือเป็นที่เกมเนี่ย ชึบ ตรงนี้ อ่า เปิดไฟนะคะ เรียบร้อยแล้ว สว่างมาก ในนี้มี มีล้อรถยนต์ด้วย อ้าว เราเก็บล้อได้ด้วย อาจจะต้องใช้รถยนต์หนีมันละมั้ง ใช่แหละ ตรงนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ ไปไหนต่อ หุยมันอยู่นั่น ยิงมันไกลๆได้ปะวะ แอบยิงมันได้ปะเอ้ย มันเล็งยาก ให้มันเดินมานี่ก่อนอะ เอ้ย เอ้า เก็บทำไมล่ะ กำลังจะยิงปืนเลย โอ้ย เล็งยากชะมัด ปัง ไม่ยิงละ <laughs> ยิงไม่ได้ เมื่อกี้จิ้มไปแล้วมันไม่โดนอะ ไป มันไปนู่นเราก็วิ่งมาทางนี้ ฉีกไปคนละทางกับมัน มันหาเราไม่เจอหรอก ทางที่ดีรีบวิ่งเข้าบ้านดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ อ๋อ นี่ไงมีรถยนต์อีกอันนึง เอ้า จะออกไปทำไมล่ะเข้ามา ปึ๊บ หากุญแจรถยนต์เหรอ แต่เราใส่ล้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ต้องใช้กุญแจ มันอยู่ไหนวะ แถวนี้ไม่มี อยู่แถวนู้นไหมเนี่ย ป่ะ แล่นค่ะแล่น วิเราเจอ เจอใคร สมชาย ขอกุญแจหน่อย เร็วๆ โอ๊ยทำไมเล็งยากจัง วิ่งกลับที่เดิมนะคะ อ้าย ติดเสา วิ่งเร็ว รีบเข้า หาที่พักก่อน เดี๋ยวมันจะจับเรา ปึ๊บ ถึงแล้วนะคะ ได้กุญแจมาแล้ว เป็นกุญแจรถยนต์ ได้จากนายสมชายเมื่อกี้นะคะ <laughs> เราเล่น เราเล่น เราตั้งชื่อให้เองนะคะ ให้ชื่อสมชายไปเลย หาอะไรอีกเนี่ย น้ำมันงั้นหรือ ฉันต้องหาน้ำมัน น้ำมันอยู่ที่ใดกันเล่า มันเงียบมากเลยอะ เงียบแบบผิดปกติ อยู่แถวนี้ปะเนี่ย ไว้ใจไม่ได้ ไปเถอะ เจอก็เจอ เจอก็วิ่งไง เพราะว่ากว่าจะเสียเวลาเล็งปืนไปที่มันแล้วก็ยิงนะคะใช้เวลามากกว่าวิ่งหนีซะอีก เอ๊ะเหมือนเสียงมาอยู่แถวๆนี้ ทำไมอ่ะ โอ๊ย ไม่ทันได้ตั้งตัววิ่งหนีเลย โอเคไม่เป็นไรวันนี้เราไม่ชนะนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าจะเอาชนะมันให้ได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอ๋อแล้วอย่าลืมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะไปจริงๆละบ๊ายบาย